ขั้นตอนของความสวยนะคะทุกคน เราก็จะมาร์กหน้าหลังจากที่เราทำอะไรไปแล้วนะคะ
ทำมิราเคิล
อะไรนะคะ
มิราเคิลค่ะยกกระชับ
มิราเคิลยกกระชับแล้วก็มาร์กนะคะ โอเค มาร์กเสร็จแล้วเดี๋ยวอะไรต่อนะคะ
เดี๋ยวลงยาชาค่ะแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของหมอแล้วค่ะ
อืม สีช่ำ นะคะ ทุกคน เป็นกระเทยอย่าหยุดสวยนะคะ ซ้ำ ไม่งั้นหมอจะสวยกว่าเรานะคะ โดนมาร์กไปแล้วหนึ่ง เอาออกแล้วเหรอ เอาออกแล้วเหรอ จมูกสวยว่ะ
จมูกนะคะ
จมูกหนูสวยไหม
จมูกสวยมาก
จมูกโดย หมอจำรูน ยูพาวคลินิกนะคะทุกคนจ๋าสองสาขานะคะ บ้านโป่งกันในเมืองนะจ๊ะ มันชาปูนยังไงไม่รู้นะ
คือฉาบปูนไม่ได้ปาดหน้าเค้กนะ
จบอันนี้มานะคะทุกคน
พนักงานที่นี่จบก่อสร้างมากันนะคะ
ใช่ค่ะจบวิศวะโยธามาทั้งหมดนะคะงานฉาบจะเนียนมาก
ค่ะ
นี่มาละ ฉ่ำ ก็สวยนะคะ อืม
ช่วงโควิดก็ไปรับจ็อบ สร้างบ้านนะคะ
จริงเหรอคะ
ก่อปูนก่อฉาบปูนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออเครื่องโควิดทำไงเนาะ
ก็แบบรับจ็อบไปทำคลินิกใหม่ให้หมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงไหนแล้วคะคลินิก เดี๋ยวหนูมาขอเปิดร้านอะไรอยู่ในอันนี้หรือเปล่าวะ
ดีเลย
นะ
แนะนำร้านนวดค่ะ นวดตัว
นะทำหน้าเสร็จก็นวดรออะไรอย่างเงี้ยเออ
ลูกค้า ใช่ ลูกค้า request เยอะอยู่
ขอเป็นหมอดีกว่า เปิดร้านขายป๊อปมาร์ทไปเลยอาร์ทอย
มีหมออ้ำจุ่มคนเดียว
<laughs>
ทั้งร้าน เดินซื้อชำ
ขั้นตอนนะคะ ของความสวยทุกคนดูไว้ อืมยังอีกเหลืออีกสองขวดนะครับวิตามินไหนวะ ไหนวะนู่น นู่นนู่น อีกสองขวด วันนี้ทำเต็มระบบ อืม ทำ